คือมันเวียนหัว มันเหมือนกับไม่ไหวแล้วอะมันแล้วก็มันควบคุมไม่ได้บ้านมันจะ
มันก็รู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆเวียนหัวอะไรแบบนี้ค่ะ
เบาหวานไขมัน ความดัน ไต หัวใจโต
พี่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เส้นเลือดสมองแตกเสื่อมสมรรถภาพทางเพศข้างซ้ายส่วนมากถ้าพี่เป็นข้างซ้ายถ้าเป็นข้างขวาพี่ก็คงเดินไม่ได้เบาหวานสูงความดันสูงพอกินชุดที่สองเบต้าออยล์นี่ไปเช้ามามันมันรู้สึกมันมันมันตื่นตัวอาการปวดหัวมันจะไม่มีก็รู้สึกอ่ะมันไม่เหนื่อยมันไม่เหนื่อยง่ายตรวจว่าความดันความดันปกติเลย อย่างอย่างกับวัยรุ่นเลยยี่ร้อยยี่แปดแปดสิบสองเนี่ยหมอบอกเลยไปทำอะไรมาเนี่ย ดีกับยาโรงพยาบาลกินมายี่สิบปีก็ยังเหมือนเดิมมันไปสะสมในตับในไตแล้วมันจะ มันจะเป็นพิษในร่างกายมันมันไม่สามารถร่างกายมันสามารถขับถ่ายออกมาได้มันไม่เหมือนสมุนไพร
คือมันเวียนหัว มันเหมือนกับไม่ไหวแล้วอะมันแล้วก็เขาก็ส่งโรงพยาบาล มันควบคุมไม่ได้บ้านมันจะ ความดันโลหิต ไขมันในเส้นเลือดสูง แล้วตอนนี้พอเราทานเข้าไปเนี่ยโอเค ดีขึ้น ผลของการที่เราทานเบต้าออยล์เนี่ยนะวิตามินตัวนี้ทำให้เราเนี่ยค่าค่าของเราเนี่ยไขมันในเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยความดันอะไรลดลงค่ะ มันไม่ค่อยปวดหัวแล้ว ไอ้บ้านหมุนเนี่ยมันก็จะลดลงไป รู้สึกว่า ร่างกายเราอะมันมันแข็งแรงขึ้น การเดินการอะไรต่ออะไรเงี้ยมันจะจะดีขึ้นกว่ากว่าทุกก่อนที่จะทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราทานสม่ำเสมอ
ปวดหัวบ่อยจนไปหาหมอซ้ำๆซ้ำๆจนตรวจเลือด ตรวจเลือดแล้วเจอไขมันสูง
ค่าไขมันเหลวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ คอเลสเตอรอล สองร้อยสี่สิบสี่ ครับ กินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
ของมันของทอดพวกบุฟเฟ่ซีฟู้ดอะไรเงี้ยกินหมด
จนมาเจอผลิตภัณฑ์เบต้าออยล์ สองสามวันแรกก็คือเห็นผลเลยว่าอาการปวดหัวของเราอ่ะมันหาย แบบไม่มีการปวดหัวเลย แล้วก็นอนเรื่องนอนหลับเหมือนกัน หลับสบายเลยตื่นเช้ามาโล่ง ไม่มีอาการอะไรเลย ก็อยากให้ลองนะคะ ผลิตภัณฑ์เบต้าออยล์นี่ผมว่าตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นไขมันอยู่
ก็จะมึนหัว ตึงท้ายทอย ตาลาย จนแบบบางครั้งก็คือต้องไปโรงพยาบาลเลย เป็นไขมันความดันแล้วก็เบาหวานชอบทานของทอดของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลังจากทานเบต้าออยล์ไปแล้วอะค่ะ ก็คือนอนหลับสบายแล้วอาการเวียนหัวปวดหัวก็หายไป น้ำตาลลงไขมันลง นี่คือค่าเบาหวานที่ลดลงอะค่ะ ก่อนทานเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็หลังจากทานไปสองเดือนแล้วอะค่ะน้ำค่าน้ำตาลลดเหลือแค่หนึ่งร้อยสามสิบค่ะ อยากแนะนำนะคะก็คือว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับความดันไขมันอะไรพวกนี้ค่ะเบาหวานทานเถอะค่ะ เพราะว่ามันช่วยคนที่มีสุขภาพที่ไม่ดีอะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
มันก็รู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆเวียนหัวอะไรแบบนี้ค่ะเบาหวานกับความดันค่ะทานของอะไรเบต้าออยล์อะไรเนี่ยค่ะไม่ทานยาเลย เพราะว่าอยากจะทดลองดูว่าเราไม่ทานยาแล้ว มันจะลงหรือมันจะขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะอ๋อดีขึ้นคุณหมอชมเลยว่าดีขึ้นเยอะก็รู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นแล้วก็คือรู้สึกมันสบายตัวน่ะค่ะรู้สึกว่ามันดีขึ้นน่ะค่ะคือเราไม่ต้องไปหาหมอบ่อยแล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยทานยาเท่าไรเดี๋ยวนี้ ก็งดไปเยอะ
แน่นๆบางทีก็แน่นๆบ้างหายหายใจลำบากบ้าง หรือว่าเราก็นอนไม่ค่อยจะหลับ บางทีก็ชั่วโมงหนึ่งตื่นทีนอนแบบไม่ค่อยเต็มอิ่มอะอ่าล่าสุดเพิ่งตรวจเจอไขมันในเลือดเยอะครับไตรกลีเซอไรด์สองร้อย สองร้อยสาม สองร้อยสี่ฮะหลังจากกินเบต้าออยล์ใช่ไหมครับตอนนี้หลับง่ายขึ้นอันนี้อันนี้ข้อแรกเลยหลับง่ายขึ้นไม่มีสะดุ้งอย่างนี้จะไม่ค่อยแบบ รู้สึกว่าเหนื่อยง่าย จะมีกำลังมากขึ้นกว่าเดิมเป็นปกติเหมือนคน วัยรุ่นธรรมดาเลยผมก็อยากแนะนำให้คนที่ มีอาการแบบผมนะเรื่องของนอนไม่หลับเหนื่อยง่ายอยากแนะนำให้มาทานนะครับ อ่าผมเชื่อว่า สองถึงสาม วันแรกเนี่ยเห็นผลเลย สามารถทำให้คนที่มีอาการที่หนักๆครับให้มันเบาลงแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับ
เป็นความดันสูงร้อยแปดสิบไขมันก็ร้อยกว่าแล้วค่ะคือก็จะเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทานยาหมอตอนเช้าทุกเม็ดทุกวันวันละหนึ่งเม็ดเจอเบต้าออยล์ตัวนี้ก็กินแล้วคือรู้สึกว่ามันลงความดันลดลงนอนหลับอิ่มสบาย ไม่ต้องกังวลหลับหลับตื่นตื่นอีกทานแล้วได้เห็นผลจริงๆค่ะแล้วก็ค่าลดลงจากความดันที่เคยสูงขึ้น มันก็ลดต่ำลงมาเหลือค่าปกติอะค่ะก็ไม่ทานยาพวกไขมันที่หมอให้แล้วอะก็ทานตัวนี้แทน
ก็มันก็จะมีมึนหัวปวดหัวอย่างเงี้ยปวดท้ายทอยความดันสูง ความดันมันร้อยห้าสิบเป็นได้สองปีแล้วจ้ะ
แล้วหลังจากที่กินเบต้าออยล์เป็นยังไงบ้างครับ
ความดันปกติกินยามาสามปีไม่เคยเลยต้องวัดสองหน
ก็คือกลับมาปกติ แล้วอาการต่างๆที่พี่ติ๋วเป็น
ดีขึ้นค่ะหายใจอิ่ม
หายใจอิ่มขึ้น
นอนหลับ
นอนหลับสนิท อาการอ่อนเพลียครับ
ก็ไม่มีจ้ะ
สมมติมีคนที่มีอาการแบบพี่ติ๋วเลยนะครับวันนี้อยากจะบอกอะไรให้เขาฟังบ้าง
โอ้แนะนำเลยค่ะดีจริงๆดีมากด้วยข้าวจานนึงแพงกว่ายาอีกนะ แต่เนี่ยยาเนี่ยดีมาก ยอมรับเราไม่ใช่หน้าม้านะเราพูดจากใจจริงเลย
ครับ
ดีจริงๆแล้วก็จะเป็นลูกค้าตลอดไปด้วยนะ
ก็คือไขมันความดันเบาหวาน บางทีผมก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอครับให้ผมทานเช้าแล้วก็ทานเย็นแต่ความดันไม่แทบจะไม่ค่อยไม่ค่อยลงอ่ะคุณให้มาเยอะมากเลยเบาหวานผมไม่ตายหรอกนะแต่ผมจะตายเพราะความดันเรื่องสุราผมไม่ค่อยดื่มแต่ผมก็ไม่เข้าใจแต่บุหรี่ผมก็ไม่สูบเป็นคนออกกำลังกายครับชอบออกกำลังกายมากผมก็ไม่เข้าใจว่าผมเป็นได้ยังไงผมก็ยังงง แต่พอตั้งแต่พอทานเบต้าออยล์เนี่ยครับมันทำให้ผมนอนหลับแล้วก็รู้สึกดีขึ้นตื่นมาไม่มึนหัวผมก็แนะนำเพื่อนไปบอกดีเหรอพี่ก็ลองดูครับผมทานนะผมว่ามันมีประโยชน์นะครับผมก็บอกเพื่อนๆไปแล้ว
ครั้งแรกปากเบี้ยว มือข้างนี้ยกไม่ได้เลย เป็นหนักเลยค่ะ ต้องอยู่ ไอ ซี ยู อ่ะ เส้นเลือดในสมองตีบ แล้วก็ไทรอยด์เป็นพิษ แล้วไขมันในเลือดสูง เขาบอกยาไขมันกับยาเส้นเลือดอะต้องกินตลอดชีวิต เขาแนะนำมา บอกให้มาลองดู หนูก็อยากรู้เหมือนกันจะหาย อาจจะไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตก็ได้ ก็หลังจากทานยาเบต้าออยล์ไปก็อาการมือเท้าชาหรือหน้ามืดเหนื่อยง่ายมันก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้คือทานยาคุณหมอก็ยังมีอาการเหล่านี้อยู่ไม่เคยลดลงเลยหลังจากทานเบต้าออยล์ก็คืออาการเหล่านี้ลดลงจนดีขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้ยังทานยังทานต่อเนื่องอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ทุกวันวันละเม็ดค่ะ
ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวยังไงให้น้องแอดมินดูแลต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
จะเพลียอะไรเงี้ย แล้วก็เหนื่อยง่าย แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ ง่วงแต่ไม่หลับ พอจะหลับแล้วเดี๋ยวมันก็ตื่นอีกแล้วเป็นนู่นอะไรก็ไม่รู้หงุดหงิดตัวเองอะแต่พอเบาหวานมันขึ้นเต็มที่มันก็เลยมาทุกอย่างเลย เบาหวานค่ะ ความดันไขมัน กะว่าเดือนหนึ่งอะถ้ามันโอเคก็เจ๋งนะ ทานแล้วอะไปตรวจเบาหวานก็ลงนะ แล้วก็ความดันก็ลง แล้วก็ไขมันก็ลงนะอะไรเงี้ยนอนหลับขึ้น ปกติจะตื่นบ่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็เพลียๆแต่ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นเยอะดีขึ้นเลยอะแล้วก็รู้สึกแบบปกติจะเสียวขาปวดขาตอนนี้คือเป็นน้อยลง ตอนนี้คือพี่เปลี่ยนละ เพราะไม่อยากทานยาเยอะ อาหารเสริมมาดีกับยา เพราะยามันน่าเบื่อกินเท่าไหร่ก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วมันก็เป็นอาการคือเห็นที่เห็นนะคะ แล้วก็ต้องล้างไตต้องตาบอดมั่งอะไรอย่างเงี้ยต้องตัดขามั่งอาการที่เป็นเงี้ยเราก็ไม่อยากเป็นนะ แต่ถ้าทานอาหารเสริมเบต้าออยล์อย่างเงี้ยแล้วมันอาการดีขึ้นเราก็จะได้ทิ้งทิ้ง
เบาหวานไขมันความดันไตหัวใจโตเกี่ยวกับพวกอาหารเนี่ยการกินของเราเนี่ยมันก็ไม่ระวังมันอร่อยอ่ะ
แล้วหลังจากที่ทานเบต้าออยล์รู้สึก
ดีมากเลยครับมันโล่งอ่ะเดินสบายท้องเทิงไม่อึดอัดดีทุกอย่างอ่ะมันดีอ่ะเบต้าออยล์เนี่ยเพื่อนเขาก็บอกเราบอกเอามาให้กินผมก็เลยไปแบ่งให้ไปแผงพวกดีกินดีเขาก็กินอยู่
เป็นเบาหวานกับไขมันค่ะ ก็จะรู้สึกแบบมึนๆ เวียนๆหัวอะไรอย่างเงี้ย เรามึนหัวบ่อยมาก ก็กินกินแบบเป็นคนกินเก่ง กินเก่งมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพราะเราไม่อยากจะกินยาไปตลอดชีวิต หรืออยากจะไม่อยากจะกินยาไปเรื่อยๆ ยาของหมอที่โรงพยาบาลไม่อยากจะกินไปเรื่อยๆ เราอยากจะมาพิสูจน์ที่นี่ว่าถ้าเราหายแล้วเบาลง ผลิตภัณฑ์ที่นี่จะดีขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอบอกว่าค่าไขมันดีขึ้น สองร้อย กว่า แล้วทีนี้มาลดเหลือร้อยกว่า หมอบอกว่าค่อยๆลงไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกร่างกายมัน ตอนตอนนอนก็เรานอนเลยอะนอนแบบหลับสนิทเช้ามาก็คือรู้สึกไม่ปวดไม่ปวดหัว ไม่เมื่อยตัวใช่จะสบายขึ้นเยอะก็ผลิตภัณฑ์นี้ดีค่ะดีทำให้เราลงได้จริงเห็นผลจริงเห็นอย่างชัดเจนเลยขอบคุณมากจริงๆทำให้เรามีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นจริงๆค่ะ
เบื่อแล้วกับอาการปวดหัวบ้านหมุน แขนขาอ่อนแรงมือเท้าชา อยากหายแล้วทำยังไงดีคะ วันนี้ดิฉันมีทางออกแบบเร่งด่วนมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันดรอุบลผู้เกิด หรือจะเรียกว่าคุณแม่อุบลก็ได้นะคะ คนที่ไขมันในเลือดสูง จะเสี่ยงกับการเป็นโรคร้ายแรงมากมายค่ะ เช่นโรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาต จะเกิดตอนไหนก็ไม่มีใครรู้ค่ะ หากปล่อยไว้จะอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ สิ่งที่คนส่วนมากพึ่งพานะคะ ก็จะเป็นยาลดไขมัน ยาลดความดัน แต่คุณคงรู้ดีนะคะว่ายาเหล่านี้ผลข้างเคียงเยอะไปหมดค่ะ ทั้งส่งผลให้อ่อนเพลีย ง่วงซึม เดินไปปวดน่อง กินนานๆ นอกจากจะไม่หายขาดแล้ว ยังส่งผลเสียต่อตับ แล้วก็ไตได้อีกค่ะ บางคนอาจพึ่งพาทางเลือกอื่นนะคะ เช่น ลดการกินอาหารที่มีไขมันสูง แกงกะทิ พิซซ่า ไก่ทอด แต่ลดเท่าไหร่ ไขมันเลวก็ไม่ลดลงตาม แล้วจะทำยังไงดีคะ ดิฉันขอเสนอทางแก้ที่ต้นเหตุ นั่นก็คืออาหารเสริมเบต้าออยล์กล่องนี้ค่ะ เบต้าออยล์เป็นนวัตกรรมใหม่ที่วิจัยมาแล้วนะคะว่าสามารถลดระดับไขมันเลวในเลือดได้จริงค่ะ เบต้าออยล์ได้ถูกส่งไปแข่งขันในงานนวัตกรรมระดับโลกที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมมาถึงสองรางวัลค่ะ เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก อีกทั้งยังมีสถาบันวิจัยชั้นนำของไทยรองรับด้วยค่ะ ก็พอจะมั่นใจได้แล้วนะคะ ว่าเบต้าออยล์สามารถช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้ดีขึ้นจริงๆค่ะ ตอนนี้เบต้าออยล์มีโปรโมชั่นนะคะ แค่กล่องละ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ คุณอาจจะสงสัยนะคะว่าต้องกินไปนานเท่าไหร่จึงจะหาย คำตอบแน่นอนค่ะ ว่าแล้วแต่คน แต่ส่วนมากก็จะดีขึ้นใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ หลังจากกินไปแล้วครบ หนึ่ง เดือน บางคนกลับไปตรวจเลือด ค่าไขมันต่างๆ ก็จะลดลงเป็นปกติค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณกลัวว่ากินแล้วไม่ดีขึ้นจะทำยังไง จะเสียเงินฟรีหรือเปล่า เพราะลองมาหลายวิธีแล้วไม่ work ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะเบต้าออยล์เรามีรับประกัน ถ้ากินแล้วค่าไขมันไม่ลดลง บริษัทยินดีคืนเงินให้ตามเงื่อนไขของบริษัทค่ะ เรียกว่าไม่มีความเสี่ยงเลยค่ะ และจะทนไปทำไมล่ะคะ